ร้อนในในคอพี่อ๋อเป็นร้อนในในคองั้นเหรอโอ้โห น่าจะทรมานเหมือนกันนะ แล้วมันหายปะคนดูมันมีทางหายปะ
เออพูดถึงร้อนในตอนที่ผมเป็นร้อนในอยู่แต่เป็นตุ่มเล็กๆแต่พูดมากได้
เป็นตรงไหนอะ
ตรงปากเลย
เหรอ
นะตรงข้างหน้าน่ะ ที่โคตรทรมานเวลากินเผ็ดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คุณไม่เคยเป็นร้อนในอ่ะ
มันเกิดเออไม่เคย
ฮะ แก่ขนาดนี้ไม่เคยเป็นร้อนในได้ไงวะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ใช่พี่ไม่เคยกินร้อนไม่เป็นเคยเป็นอ่ะ
อ่ะ
อืม
ไม่มัน
เอาดี
มันเกิดจากนี่เกิดจากเรากินร้อนไง กินของร้อนอ่ะกินของร้อนปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแบบตุ่ม
อ๋อ เหรอ
ตุ่มตรงระหว่างแบบเพดานปากอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่เคยเป็นว่ะ
ถ้าเราเป็นเราต้องเอายาอะไรวะ ทาปาก
ที่มัน
ยา
เป็นยาป้ายอะพี่
อ๋อ
เออยาป้ายทาปาก
โอ้ยเฮียตอนป้ายโคตรเจ็บ ตอนมือไปโดนอะ
เคยเป็นแต่แผลในปากอะไรเงี้ยกัดเหงือกตัวเองอะไรเงี้ย
ฟุ้งปาก เรียกได้หลายอย่าง ไม่รู้อะ
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ ข้าวหลามเล่นกีตาร์เป็นปะ แจ็คบอกว่ามึงเล่นกีตาร์อยู่อะ หลาม ไอ้เชี่ยเหมือนกูคุยกับหินน่ะ
<laughs> เหมือนไม่รู้เหมือนกันวันเนี้ยไอ้ข้าวหลามเป็นอะไรผมคุยอะไรหายทุกที
<laughs> มาสุดท้ายละไอ้เชี่ยเบื่อละหาขับรถเล่นดีกว่าวะ ดูดิมันจะได้ตังค์กี่บาทผมอยากรู้ว่ะ ขนนกสีม่วงมาทำเอาทำเหี้ยอะไรวะทำแฟชั่นเหรอ ได้ขนนกสีม่วงมาจากไหนวะเนี่ย
Sorry อ่ะ
แจ็ค
โอ้พี่ตาต้าไปเปิดไมค์คุยด้วยเลย
<laughs> มันไม่รู้มันจะคุยอะไรวะเนี่ย มันเหม่อมันฟาร์มแล้วมันเหม่อทิ้งไว้หรือเปล่า
นี่ไงอยู่กูอยู่เปิดแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะคุยอะไรครับ
<laughs>
คุยไปเถอะพี่
คุยไปเรื่อยอ่ะ
friendly friendly ไม่มีใครด่า
กลืนอะไรทีอย่างเจ็บแบบไม่อยากกินอะไรเลยโอ้โหแล้ว มันมีทางหายปะคนดูมันเป็นนานปะเนี่ย อากาศร้อนเครียดมาก พี่สามารถเป็นได้อ้อเหรอ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเหรอ
อากาศชื้นนะคืนนี้
ไม่เอาอ่ะไม่เป็นหรอกถ้ากินอ่ะเนี่ยพี่เป็นคนกินจุบจิบด้วยดิ กินตลอดเวลาที่ยังไม่หลับนอนอ่ะ
ใช่แต่ยังไม่นอนนะไม่หิวชิบหายเลยอ่ะ
<laughs>
จะตายให้ได้อะไรเงี้ย ไม่ได้กินคือกูนอนไม่หลับแล้วอะ
เหลือสิบ
เนี่ยผมตอนนี้ผม ได้หิวอีกแล้วเนี่ยอยากกินเป๊ปซี่ไว้เฮียอยากกินโค้กอะไรเงี้ยแม่งไม่ได้ซื้อมา
ลุงกินโค้กไปด้วยเหรอ
อ้าว ไอเวน
ผมติดจัดเลยนะโค้กมีอาทิตย์หนึ่งผมกินโค้กแทนน้ำเปล่า
โอ้ยแต่ก่อน โอ้ยแต่ก่อนพี่เป็นอายุเท่ามึงอ่ะ ไม่เดี๋ยวอายุน้อยกว่า อายุ14 15ไอ้เฮียเป็นเด็กร้านเกมอ่ะ แม่งไม่กินน้ำเปล่าเลยไอ้เฮียกินแต่
เออ
จริง
น้ำโค้กอ่ะพี่ไม่กินน้ำเปล่าเลย
ตอนนี้ก็ กระดูกผมพรุนนะลุง
ไอ้เชี่ยเห็นแบบ
กระดูกแดงเถือกเลย
มองภาพย้อนหลังไปแม่ง
เด็กร้านเกม
ตอนนี้กระดูกแดงเถือกเลยฮะ
เออ
แบบโอ้ยหมอไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดด้วยแล้วอะ
มันมีไอ้ช่วงโปรโมชั่นน่ะ ร้านแบบดีๆอ่ะร้านแบบคอมแรงจัดเลยร้านนั้นน่ะแรงจัด
ใช่
ในเมืองละ
แล้วแม่งเล่นเอฟมีของให้ด้วยโบนัสอ่ะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เป็น
คาเฟ่คาเฟ่
<laughs> เออใช่มันเป็นคาเฟ่เนี่ย ไม่ซื้อใหม่พี่เล่นอ่ะผมเอ้ยผมเล่าให้ฟังคนดู
เหี้ยรับ
มันมีอ่ะมันมีสมัครสมาชิกอ่ะไอ้เหี้ยมันราคามันจะถูกกว่าถ้าเราสมัครสมาชิกอ่ะ เริ่มต้นที่100อ่ะ ผมก็สมัครเลยวันนั้นอ่ะ ต่อมาแม่งได้ตังค์วันละกี่บาทวะ ได้ตังค์วันละ50 บาทเอ้ย60 บาทใช่60 บาท ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะไปตั้งแต่เช้าอ่ะเพราะว่าเป็นสมาชิกไงมันต้องต่ออะไรอ่ะวันละ50 บาทอ่ะ เหลือตังค์10 บาทได้กินแค่เป๊ปซี่อ่ะเอ้ยไม่ใช่สิน้ำโค้กอ่ะน้ำโค้กสมัยเก่านะน้ำโค้กขวดแก้วอ่ะไอ้ที่อร่อยจริงน้ำโค้กอันนั้นอ่ะ น้ำโค้กที่มันเป็นขวดแก้วอ่ะ
น้ำโค้กขวดแก้วใช่ตอนนี้ก็มีอยู่พี่แต่มัน
เหรอ
ต้องใส่ถุง
อร่อยอร่อยจริงผมไปก็ไปกับรุ่นพี่แถวบ้านอ่ะแม่งพี่เขารวยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมีตังค์อ่ะกูมีตังค์แค่60 บาทอ่ะ แม่งสั่งข้าวมากินไอ้เหี้ย กะเพรารวมกะเพราหมูกรอบไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งหิวจัด
เออ จาน
กูมีปัญญาแม่งแค่ซื้อไอ้นั่นอ่ะ
40 จาน 40
ซื้อแค่น้ำโค้กอ่ะ กับไอ้ชั่วโมงอ่ะ50 บาทอ่ะ
ชั่วโมงสิบ
สมัยนั้นมีหมูกรอบแล้วลุง
ชั่วโมง10 บาท
มี
กี่ปีที่แล้วอ่ะ
กะเพรารวมกะเพราหมูกรอบอ่ะ กี่ปีวะประมาณ
ใช่ สิบ
7-8 ปีที่แล้วมั้ง
เชี่ยมีกะเพราหมูกรอบแล้ววะเพิ่งรู้เนี่ยหรือว่ากะเพราหมูกรอบแบบ
มี
เพิ่งมาดังช่วงนี้
มันมีมาตั้งนานแล้ว
ไอ้เชี่ยมีนานแล้ว
ใช่เหรอมันเพิ่งมาดังช่วงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
มันอาหารตามสั่งนะเนาะ
คนกินเยอะจังวะผมเลยโคตรชอบเลยหมูกรอบอ่ะ อย่าให้ขาดเถอะ
เอ้าที่ process อยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยปลาดาวที่ process อยู่ไหนอะเออไม่ใช่หอยอะ
หอย หอยที่โปรเซสก็อยู่ตรงเสา
เอ้าทำไม process ไม่ได้อะ
ไม้อะลุง
ตรงเสาไม้
มันจะมีเสาอยู่ใต้เรือนใต้บ้านอ่ะเขาก
พี่เดินเดินบีกเดินบีกซ้ายซ้ายบีกซ้ายซ้าย
อ๋อ ไอ้เชี่ยต้องเข้ามาลึกขนาดนี้เหรอ
นั่นแหละ
ทำไมมันไม่มีไอ้มนุษย์บอทอะมนุษย์ตัวนั้นนะ
ำไม่รู้
หิวเลยดิแบบนี้จริงหิวดิไอ้เหี้ยกลิ่นแม่งโชยอะ พี่นั่งข้างๆอะรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันอะ กลิ่นแม่งโชยมาเลยอะแบบหิวข้าวอะ บางคนแม่งซื้อมาม่ากล่องเว้ยมาม่าครับอะแม่งกลิ่นแม่งโชยมาเลยอะหิวข้าวจัด มีตังค์60 บาทเองอะ ตอนนั้นอะ
พี่ พี่เล่น5 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ เล่นตั้งแต่เช้าอ่ะ5 ชั่วโมงอ่ะ
เหมือน เหมือนผมเลย
ถึงจะได้กินข้าวอ่ะถึงจะได้กลับบ้านไปกินข้าวอ่ะ
ผมเล่นเก้าชั่วโมงอ่ะผมซื้อ <laughs> บ้านผมมีตังค์ไง
เหี้ย
ผมเล่นเก้าชั่วโมงอ่ะ <laughs> แล้วก็แดกข้าวด้วย
แม่ง โอ้พี่แม่งไม่มีตังค์กินข้าวไอ้เหี้ย
แป๊บซี่ด้วย รวยเกิน
โคตรทรมานเลยสัตว์
<laughs> เล่น แต่มันเล่นติดกันจริงนะร้านเกมอ่ะ
เล่นเล่นเล่นวันหยุดเนี่ยโอ้โหช่วงปิดเทอมนี่หนักเลย
เออแม่งหนักเลยเหี้ยคนแม่งเต็มร้านเลยแม่งโวยวายเต็ม <laughs> เฮ้ยสัตว์เฮ้ยสัตว์
ผมเคยไปร้านเกมแต่
<laughs>
มึงมาได้สัตว์ เพราะว่า อยากเก่งแต่ปากเลย
ฮอนอ่ะไอ้สมัยนั้นแม่งฮอนแม่งเอาจัดเลยฮอนมันนะตอนนั้นอ่ะ
เหี้ย แม่งใส่กันยับ
ไอ้กิจไม่รู้จักเกมฮอนได้ไงวะน่าจะรู้นะอายุ
รู้พี่รู้รู้
23เออ
แต่ก่อนเคยเล่นอยู่เล่นยันไอเนี่ยผมขาวอ่ะ ตั้งแต่ผมขาวอ่ะ
หมากูเจออะไรอีกวะเนี่ยโอ้เซ็งว่ะ
พี่เคยเล่นไหมก่อนฮอนอ่ะ
เกมอะไรอ่ะ
ไอผมขาวอ่ะแก่ๆคนแก่ๆผมขาว
เคยไอ้วอลคราฟอ่ะนะ
เออแหละ ผมเล่นยันบอขาวอ่ะ
เคย เชี่ยอยู่โคตรไกลเลย
เปลี่ยนรถก่อน
เช่ารถแม่งไม่คุ้มเลยว่ะมันต้องเข้ามาเช่าตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะ มาเล่น3 ทุ่ม4 ทุ่มแม่ง ไม่คุ้มเลย
เฮ้ยทำไมรีบจังอะครับฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล แฟนคอมโบปะเนี่ยฮัลโหล ไม่ได้ยินอีกอะ เวรกรรม
แผลที่คอเวลาอะไรอะ เป็นไข้มันจะขึ้นสูงมากตอนนี้ผมก็เป็นไข้กินเลยกลืนยากอ๋อ เหมือนกินอะไรไม่ได้เลยสามารถหายได้เลยพี่ ได้กลับมาได้เป็นต่ออ๋อ สู้ๆครับน้องไอ้เชี่ยทรมานน่าดูเลยงั้นเนี่ย
เป็นอะไรแล้วพี่
เนี่ยเขาเป็นร้อนในที่ตรงลำคอเนี่ย
อ๋อ
เป็นไข้ด้วยเหรอโอ้โห ชีวิต สู้ๆครับน้อง
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
เยสบอดี้สแลม เอา
บอดี้สลัม
ปัญหาวัยรุ่นก็คือ เป็นมากที่สุดก็คือเป็นสิว
เออ ใช่
พูดถึงสิวโคตรปวดเลยตอนเนี้ยสิวที่ขอบปากไม่เจ็บสุดละ